นี่เรามาร้านดอกไม้ล่ะ เราเผื่อว่าเราอยากได้ดอกไม้ ดอกไม้เขาสวยมากเลยนะ มันสดมากเลยอะ
ไฮเยนเดีย
ไฮเดรนเยียไหนอะ อ๋อเหรอ มันยังไม่บานเหรอ
อืม ก็ไป วางต่อยอดเพิ่มได้ อ๋ออันนี้เขาเรียกว่า บลู บรอนซ์
มันคือ
ดาวเรือง
ดาวเรืองคือ Bloomwell Bronze
เนี่ยเขาเรียกว่า Bloom อะไรนะ Royal Bronze
ไปเถอะ สวยจังเนาะ
อันนี้สวยกว่า
14เนี่ย สวยสวย
จะเอามาสองสี
อืม คาเนชั่น โอเค happy แล้ว
โอ้59
โอ้ สวย
Extra long
49ไหมเหรอ
49เหรอนึกว่าเป็น 9
49 มันมีดอกเดียว ดอกเดียวกี่บาทอะ3 บาท ไม่เอาดีกว่า เย
เอ้
้
ตอนนี้เราอยู่ที่
Lombard Street ใช่
Lombard Street Lombard Street คืออะไรครับ
มันก็คือถนนแบบนี้นั่นเอง
ถนนที่เป็นซิกแซกนะฮะซ้ายขวาซ้ายข่วา
ใช ใช
ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหตุที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เนี่ย
่
การสร้างถนนน่ะเขาลงลาดไปอย่างเดียวใช่ไหมแล้วเขาแบบ
คือซานฟรานมันม
มันเป็นถนนีแบบขึ้นเขาลงเขา
ถนนสูง ใช่
แล้วการทำแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้รถมันชะลอ ก็คือจะลดอันตรายลดอุบัติเหตุนะครับ
ชะลอความเร็ว โอ้ ความรู้ใหม่
แล้วก็
อืม
ด้วยความซิกแซกเนี่ยเขาก็เลยปลูกต้นไม้บ้าง ถ้าหน้าไหนดีๆเนี่ยดอกไม้ก็จะบานสวย
มันก็จะเป็น
แต่เนี้ยมันเพิ่งจะผ่านฤดูหนาวอาจจะต้องรอ summer หรืออะไรอย่างนี้ให้ดอกไม้บานมันจะได้สวยงามเพราะมันก็เริ่มเขียวแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นแบบถนนที่มันซิกแซกจริงๆนะ
ใช่ ลอง
อืม
โอ้รถ
โอเค
โตโยต้า
<laughs> นี่แล้วคนก็มาถ่ายกัน
ใช่
อ่ะ นี่นะคะทุกคน
นี่
อันนี้เป็นทริคอย่างหนึ่งในการใช้ชีวิตที่นี่ก็คือ
นี่
จอดรถเนี่ยก็อย่าเอาของมีค่าไว้ในรถจริงๆนะคะ
ใช่ ใช่นี่คือ
เพราะว่านี่คือเห็นกันจะๆเลยนะว่าเขาโดนทุบไปแล้วนะคะ
เนาะ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะมาซานฟรานแล้วใช้รถก็อย่าทิ้งของมีค่าไว้เด็ดขาดไม่งั้นคุณจะโดนทุบรถนะครับ
อืม ใช่ โดนทุบจริงๆนะ
อืม
โอ้มีน้องหมาด้วย
น่าจะของหลวง
เดินเดินเดิน
เราดูบล็อกสุดท้ายสิ
โอ้พระเจ้า
โอ้พระเจ้ายากมากเลย
ที่นี่เขาเดินเก่งจัง
ที่เห็นน่ะ สู้เราได้ปะ
ที่นี่เดินเก่งมาก โอ้ยเหนื่อย ตะคริวจะกินก้นแล้ว
อยู่แถวนี้ค่อนข้าง
สวยอ่ะ นี่ฝรั่งเขาหน้าตาดีทุกคนเลยนะแล้วแต่งตัวแบบ คืออากาศมันเย็นเนาะมันแต่งตัวง่ายอะไรเงี้ยมันแต่งตัวแบบเหมือนในทีวีอ่ะ ทุกคนดูนะ โคตรชันอ่ะ ทุกคน
ขาจะพับเป็น90
มาไปแล้ว
องศา
โอ้ยพระเจ้า นี่มันขึ้นดอยปะเนี่ย เฮ้ย ไม่ไปไหม
เลี้ยวขวาถึงแล้วนะบล็อกหนึ่ง้
โอ ย โอ้โห โอ้โห โหสุดๆ
เผาผลาญแคลอรี่เพื่อ Swensen's
โอ้ยมันชันมากเลยอ่ะโอ้ยถ้าม้ามาคือตายอ่ะ
พี่ถึงเมื่อกี้ผมบอกไงว่า พักก่อนแล้วมาจะไปแน่นะ
อันนี้เหมือนบ้านแฮร์รี่อะไรอย่างเงี้ยนะบ้านเหมือนแบบ บ้านที่มัน
อังกฤษเหรอ
ใช่ใช่ โอ้ โอ้ย พระเจ้า อันนี้สวยจัง นี่นะคะ
ที่ไหน
เราก็กำลังเดินเดินเดินมา เพราะว่าเรามาจากอะไรนะ
Lombard Street
Lombard Street นะคะกำลังจะพาทุกคนมา
หนึ่ง
SWENSEN's
โอเค
ที่แรก
Swensen's ที่แรกของโลกเลยกำเนิดอยู่ที่ซานฟรานซิสโกทุกคนรู้หรือเปล่า
ของโลกนะคะ
Swensen's ที่แรกของโลกอยู่ที่นี่
SWENSEN's ที่แรกของโลก จำมาเพิ่งรู้ว่า ซานฟรานซิสโกค่ะ มีร้านอาหาร มีร้านใครร้านไอศครีมที่ เป็นที่ที่นิยมที่เมืองไทยเนาะที่เป็นที่แรกของในโลกนะคะก็นั่นก็คือ SWENSEN's นั่นเองค่ะ
ใช่ ร้าน Swensen's เนี่ยกำเนิดมาจากที่ซานฟรานซิสโกสาขาที่อยู่ด้านหลังเรานะครับ
ใช่ นี่เป็นร้าน
เป็นสาขาแรก
แรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน
แล้วก็
เราจะลองไปดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ใช่เดี๋ยวเราพาไปดูว่าเขามีเหมือนที่เมืองไทยหรือเปล่า
ใช่ ใช่ แล้วบอกก่อนว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเนี่ย
อ่า
SWENSEN's เนี่ยอยู่ที่ซานฟรานซิสโกนะคะอยู่ตรงถนน
ใช่อยู่ ถนนตัดถนนยูเนียนและไฮนะครับ
ใช่นะคะ ใช่ ก็อยู่ตรงหัวมุมเลย
ใช่เดี๋ยวเราจะลง location ให้ละกัน
ได้ โอเคไปกันเลยเดี๋ยวเราข้ามถนนไปอยู่กัน
จะได้ตามมา ไป เราก็มาถึงหน้าร้าน Swensen's แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีรสชาติมีอะไรให้เรากินบ้าง
มีเหมือนที่บ้านเราไหม
เอ้ย
เฮ้บาย อ๋อมันไม่มีที่นั่งด้วยเหรอ
อืมใช่โอเค
อ้าวมันเป็นแบบ คือถ้าบ้านเราคือมันจะมีที่นั่งเนาะ
อืม
อันนี้ก็คือไม่มีที่นั่งนะ มันเป็นแค่เหมือนแบบ take away เนาะ
ใช่จะซื้อเป็นครึ่งแกลลอนก็มีขายนะ
อ๋อจะขายเป็นแบบ ครึ่งแกลลอนนี้
Swensen
นี่เป็นเมนูเนาะ ก็จะมีแบบ
อืม
cone and cup
มี ใช่
ก็มีหลายรสชาติ มีไซส์ มีออน มี1/4
มีเป็นพาย
ปอนด์พาว double มี pints and quart ก็คือเป็นแบบอันใหญ่ แล้วก็มีแบบ
รสชาติ
Homemade flavor เป็นรสชาติ
อืม
แล้วก็มีแบบซันเดย์มีแบบนี้ด้วยซันเดย์หรือว่าเป็นแบบมิลเชค หรือว่าเป็น root beer root beer float หรือ soda water sundae คืออันนั้นใช่ไหม
เออครั้งแรกเอา walk away แล้วก็ซันเดย์
นี่เราจะกินอันนี้ เอาวันนี้ก็ได้ เอาวันนี้ก็ได้ อันเดียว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 
แน่ใจนะ
แน่ใจแน่ใจ
Cookie and cream and what? Creamy? Lychee.
ลิ้นฉี่อ๋อ ยากจังเอาอะไรดีวะ
<laughs>
อยากกิน chocolate chip cookie dough chocolate chip cookie dough คืออะไรอ่ะ
โอเค
อ๋อเอาได้ไหม
ก็มีคุกกี้ข้างในด้วย
เอา chocolate chip cookie dough
First one chocolate chip cookie dough. เอ่อ
นี่เขาเป็นแบบนี้อ่ะ Oh, sorry
อะไรอีก
เอาอีกอันนึงเอาอะไรเอาให้เลือกก็ได้ แต่ไม่เอามิ้นท์อ่ะ
Lychee. Yeah.
อ้าว เขา recommend นะ
เปรี้ยวๆตัด
โอเค
เอามาตัดตัด
ก็มีคน มาเดินเดินมากินเยอะเหมือนกันเนาะ โอ้นี่ original shirt นะ เพิ่งเห็นว่ามันคือ original shirt โอ้ ฟาบเขาให้ ตอนแรกจำนึกว่ามันเป็นที่นั่งเหมือนที่เมืองไทยเว้ยแล้วก็แบบเออไปนั่งคุยก็ได้ต้องมี
อือหือ
gift card ด้วยนะ
original
แบบ original Swensen's แต่ประเด็นคือ ซื้อแต่การ์ดไม่ซื้อไม่ใส่เงินด้วย กลัวตก
โอ้
ที่รักหยิบไปไหนไม่กลัวตกอ่ะ
แล้วฉันจะตายเหรอ โอ้โห
กลัวตกกลัวตกกลัวตก
โอเค
จำกลัวจำทำตก
That's it.
มาแล้วได้มาแล้ว ได้มาแล้วว้าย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 ทำยังไงดี โอเค
ถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูป นี่ใหญ่มากทุกคน นี่คือ waffle sundae นะ waffle sundae ของ Swensen's
ถ่ายเอาป้ายไหม ถ่าย
ได้มาแล้ว
อืม
อุ้ยวิปครีม แต่มันวิปครีมมันไม่นัวเท่าเมืองไทยอะ
นัวไหม
หนูชอบเมืองไทยมากกว่า งั้นหนูกินเชอรี่ให้
เอาเลย
ตาแดงเชอรี่
ถ่ายไอ้ยาย
ถ่ายคน เล่นเคร่งเครียดอุ้ย
อุ้ยอุ้ย โหปากสั่นเลยนะ กัดทีปากสั่นเลย
<laughs> อืม อืม
เป็นไงรสชาติเหมือนเมืองไทยไหม
เมืองไทยอร่อยกว่าเอาจริง
เขามันหวานกว่า
เอาว่าเมืองไทยอร่อยกว่า เออมันหวานมันแบบ อันนี้มัน ไม่ค่อยอ่ะ แต่ว่ามัน
อันนี้รส
อันนี้มัน
ของนี่
ไม่ค่อยเย็นแล้วมันก็ เอาอย่างวิปครีมอ่ะคือจามาชอบกินวิปครีมที่ Swensen's มากนะ Swensen's ไทยอ่ะแต่ที่นี่คือวิปครีมมันหมดใจอ่ะ อืม
ไม่ใช่เลยเหรอ ลิ้นจี่ก็อร่อยนะ
เมืองไทยอร่อยกว่า แต่เมืองไทยไม่มีรสลิ้นจี่นะ โอ้ยมันมีเนื้อลิ้นจี่ด้วยอะทุกคน ยืนกินหน้าร้านมั้งเลย
นี่ว่า เขาไม่มีที่นั่ง
เขาไม่มีร้านเหมือนเป็นแบบร้านนั่งเหมือนเรานะ เขามีแค่ take away
อืม
แล้วก็ take home อร่อยไหม
วาฟเฟิลเหนียวอ่ะ ไม่กรอบ
เขาน่าจะทำไว้นานอย่างเมืองไทยอะคือ เขาทำสดไง
อืม
แล้วก็ฝรั่งก็เดินเข้ากินเยอะเหมือนกันนะคะ
อุ้ยไป
แรงแล้ว อุ้ยยากไป
อืม
อ่ะ จำอันนี้อ่านให้ฟังสดๆเลยนะ ก็คือจุดประวัติของSwensen's ก็คือคุณอะไรนะ
เออ
เออ
เออสเวนเซน
Swensen's นะคะ ได้เรียนรู้วิธีการทำไอศครีมตอนเป็นทหารเรือในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะคะ ต่อมาหลังจากสงครามนะคะ ในปี 1948 เนี่ย คุณ Swensen's นะคะ ก็คือเปิดร้านไอศครีมร้านแรกที่เมืองซานฟรานซิสโกนะคะ ก็คือร้านนี้ ซึ่งมีชื่อร้านที่ตั้งตามชื่อของเขาว่า Swensen's ที่มี apostrophe s นะคะ ก็คือแปลว่าร้านของคุณ Swensen's นั่นเองนะคะ คุณ Swensen's เนี่ยบอกว่าชอบรสวานิลาที่สุดนะคะ อย่างไรก็ตามคุณ Swensen's เนี่ยยังคิดค้นรสชาติใหม่ขึ้นมาถึง 150 รสชาติ และทำการตลาดด้วยคำโฆษณาว่า good as father used to make ก็หรือแปลว่าอร่อยเหมือนที่คุณพ่อทำเองนะคะ
ซึ่งจะอยู่ที่ป้ายหน้าป้ายร้านเมนูด้วย
มีด้วยใช่ไหม
ใช่
โอเค แล้วก็ต่อมานะคะ Swensen's นะคะ เริ่มมีแฟรนไชส์นะคะ แล้วก็เป็นร้านที่ลูกค้าเข้าไปนั่งกินในร้านได้ และยังมีเมนูอาหารเช่นแซนด์วิชหรือแฮมเบอร์เกอร์อีกด้วย แล้วก็ในปี 1970 นะคะ คุณ Swensen's นะคะ ขายโรงงานไอศครีมและร้านอาหารทั้งหมด ให้นักลงทุนอื่นนะคะ คงเหลือไว้แต่ร้านดั้งเดิมของเขาที่ซานฟรานซิสโกนะคะ ซึ่งตอนนี้ร้านก็ยังตั้งอยู่ที่เดิมนะคะ ก็คือตรงนี้นี่เอง ใครไปเที่ยวเมืองนี้ก็ลองไปแวะเยี่ยมชมได้ แล้วก็ในปี 1995 นะคะ คุณ Swensen's นะคะ ได้จากโลกนี้ไปด้วยวัย 83 ปีค่ะ แล้วก็ หลังจากนั้นนะคะ คุณ Swensen's เนี่ย หลังจากที่คุณ Swensen's เนี่ยเสียชีวิตไปนะคะ เป็นช่วงเดียวเวลาเดียวกันกับการเริ่มต้นการเดินทางครั้งใหม่ของแบรนด์ Swensen's นะคะ ที่ดูเหมือนว่าจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการทัวร์ ร้าน Swensen's ที่แรก
สเวนเซ่นสาขาแรก
นะคะ ของโลก
ของโลกเลย
นะโอเค แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยู่ในทริป USA ทริปของเราเนาะ
ใช่ตามติดตามด้วยนะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ คอมเมนต์เยอะๆนะครับเรามาอ่านทุกอันนะครับ
โอเค บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
นี่หน้าตายำของเรา ตื่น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  ยำว่ะ ยำที่ใส่ไส้กรอก แซลมอนแล้วก็หอมแดงแล้วก็ใช้พริก ศรีราชาแทน ไปกินกัน
อืม